nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตและน้องๆคูคูครับผม
โลโลโล
สวัสดีคร
วิ
โลโลั
บ
วิวิ
โอเค วันนี้ปาร์ตี้ของเราครับอยู่ในเกม Tree of Savior จะพาไปลง
สลูท
dungeon level ห้าสิบกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ <laughs> ดูเลเวลพวกเราก็ค่อนข้างเกินไปเยอะแล้วล่ะ แต่ว่า
<laughs>
ยังไม่เคยลง dungeon จริงๆจังๆนะครับ วันนี้จะลงไปเล่นให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง โดยวันนี้ปาร์ตี้ของเราประกอบไปด้วย
ไอโอ๊ตไม่อยู่
ไม่อยู่
ฮะไม่อยู่
ก็จะมีผมนะครับ ตอนนี้เป็น Cyromancer นะครับ ก็คือเวทน้ำแข็งคลาสสาม rank สามนะครับ แล้วก็มีป่านเป็นตอนนี้เป็นเป็นขั้นไหนแล้ว
เป็นไรเป็นไรเป็นไรวะพี่
ป่านเป็น element
อ๋อ element เหรอ
element สองแล้วครับสองดาวแล้วครับ
ว่าขั้น
<laughs>
เขาเรียกว่าเป็นเป็นคนเล่นเวทใหญ่ของผมเป็นเวทน้ำแข็งแต่เดี๋ยวผมจะไปต่อ sorcerer เป็นแบบปลุกปีศาจอะไรอย่างเงี้ยครับส่วน
พี่เป็นเวทเล็ก
พีบูนี่หมูเล่นอะไรวะเนี่ยแม่งมั่วมากเลยเนี่ย
โจอี้ฮอบเล็ต
หมูเล่นอะไร
ฮอบเล็ต
ฮอปไลท์เปล่า
ฮอบแลตแล้วด่าน
<laughs> มันคือตัวอะไรวะ เอาเป็นว่ามันเป็นเหมือนตัวแทงที่ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยค่อนข้างมั่วมากเลย
ใช่
<laughs> ส่วนเบนอีโก้นี่เป็นเป็นเวท
ไม่ดีตรงปีศาจ
support ซึ่งเขามีหลายอาชีพอยู่ในตัวเอง ทั้ง linker ทั้งอาชีพขยายส่วนนะครับ ซึ่งจะช่วย support เราได้ดีมากๆ แล้วก็เล่นเวทไฟด้วย
ฮะอะไรขยายพี่นัท
ยายส่วนพี่นัทเพราะพี่นัท
อา อาชีพ
เออ
พูดมาก
ขยายบางส่วนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูว่าเขาจะขยายส่วนไหนให้เรา
ขยายแขน
พี่เฟิร์นไม่ต้องพูดถึงพี่เฟิร์นเป็นซับไร้ประโยชน์
ถ้าขยายพี่พี่กลัวพี่จะวิ่งไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันหนัก อาจจะปวด
ดูคนอื่นเขามีสิงโตบนหัวเรามีแค่ไข่โง่ๆ dungeon เข้าไง
กด enter ไป
Enter
เราจะ
กด Enter ไม่เห็นติดเลย
ไม่ใช่ กด enter ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ไปเลยพูดมากไปแท้งมาเลย
เออแทงดิมาสักที
ขอดูหน่อยว่ะ
พอแขนจะใช้หอกจะสไลด์หอกสักหน่อย
<laughs> ขอดูตัวแท้งหน่อยว่ะมันยังไงวะ
จะมีประโยชน์
หอก
เค
ขนาดไหน
เค buff buff โอ้โห buff
บัฟบัฟบัฟให้ตัวเองด้วย
เจเจโอ้โหบัฟมาเต็ม
อ่าบัฟอ่ะ
เค ลิงก์เลยครับลิงก์
อืม
damage มาทำไม
อ่ะแล้วทำไมไม่ลิงก์ตู้
<laughs> เป็นแทงไงเป็นแทง
ปานลงปานปานลงเลย
เป้งเป้ง
นี่ฮะเราใช้ต้นไม้ปีศาจเพื่อดึงมอนครับ เราให้เวทใหญ่ลงครับ ตั้ม
แล้ว
ลงไหมอ่ะ
เอ้า
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนผมหาแล้วไม่เจอ ไอ้หมูทนไว้ดิหมูเออนี่ลงแล้วพี่
เฮ้ยหมูยืนยาวๆเลยเว้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปแป๊บนึง
อ่า กระเด็น
โอ้โห
รับ
ถามว่าทัน
เซียน
ใคร
ไหม
มาก
ติดก็ไปด้วย
เออเฮ้ยลูกไฟมันติด
ไฟบอลติด
เฮ้ยงี้เป็นแบบ combo ป่ะ
มามามา เพาะโล่ เพาะโล่แล้ว
combo fireball กับลูกน้ำแข็ง เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ โอ้
แทงยังแทงที่โดนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเลือดลดเยอะจังวะ
หาไม่หิวเลยพระ
พาทำไรอ่ะ พานี่เป็นพาสาย
อ๋อใครแม่ง
พระอยู่นี่
วิ่งนะครับ
โอ้โห
สายวิ่ง
พาสายเด็กพาสายเด็ก
ใช่
พา พาวิ่งหนีเพื่อน เคยเล่นกับเฟิร์นนะครับซึ่งเวลาเราตายนี่เขาจะฮิวเขาจะชุบเราแต่ว่าชุบกลับด้าน
เป็นไงพี่รีวิวหน่อย
ชุบไม่โดนนะครับ
โอ้ย
สามที
โว้โยโย่แมนโยแมนคัมออน
ป่าลงมาพี่จะเรียกให้ มาไป
มาเคาะโล่ เคาะโล่แล้ว
เอาเลย ลงตรงต้นไม้เลย
เร็วก่อนผมจะเดี้ยงพี่ปาน
ลงแล้วลงแล้วเนี่ยลง
แค่แข็งเลย
ฟรีดให้ฟรีดให้ โอ้ลงปาร์ตี้อย่างนี้มันมากเลยนะครับเยอะดีเหลือเกิน
ค้างแหลก
ไหนทำคอมมาใหม่ไหมอ่ะหมู ขึ้นบนขึ้นบน
เราเราขึ้นบนขึ้นบนขึ้นทางบนขวาหรือบนซ้าย
มาละมาละเคาะโล่ปั๊บมาปุ๊บเลย น่ะนอนอีกแล้ว
โอ้ย
สายนอน
แทงอยู่ไหนวะเฮ้ยแทง แทงไม่นำเลยแทงไม่นำขบวนเลย
ตี จะไปลงลงไปละหมาดกับพื้น
อ่ะเดี๋ยวคนแทงให้
เยสนอนแอก
อยาก อยากจะบอกว่าชาร์จไม่ได้เลยอ่ะมันโดนลิงก์
อ๋อเออว่ะเฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้ย
แล้วโดนไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพราะ
เฮ้ยเลือดขอเลือด
เออจะตาย
โอ้ย
อ้าว
อย่าลิงเลยเฮ้อ
เฟิร์น
ได้ไหม
พี่นัทไหลด้วยปะ
เออ
ไหลอยู่ข้างล่าง
เจมเจม drop ด้วยมาดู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 เฟิร์นชุบครับว่าจะชุบได้ป่ะรอบนี้
เลือดไหลมาก
ผิดทาง
นอนอยู่นี่ไปชุบไหนวะเนี่ย
อ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่พี่อยู่ข้างบนพี่ไม่ได้ไหลพี่นอนอยู่เลยเนี่ย
เออนอนอยู่ตรงเสาอ่ะ
ไม่เฟิร์น ไหลอยู่ข้างล่าง
สงสัยจะไม่ได้ฟื้นแล้วครับดูจากเอ่อรูปการตอนนี้ตรงนี้
ขอเหยียบ เ
เฟิร์นเห็นพี่นัทอยู่ตรงเนี้ย
แหละเฟิร์น เฟิร์นเฟิร์นหยุดเฟิร์น
ตรงตรงข้างใดเลยอ่ะตรงเนี้ย
เออเนี่ย
อยู่ตรงไอ้หมูอ่ะ
ผมยืนอยู่หน้าพี่เนี่ย
เออพี่ยืนตรงหมูอ่ะ
ไหนอ่ะ
หัน
ร้องไห้แป๊บ
หัน
เฟิร์นเห็นอยู่ตรงบันไดเลยนะ
หันหน้ามาทางหมูอ่ะชุบให้หน่อยนะครับขอให้โดนด้วยนะครับภาวนากัน โอเค
เออนั่น
โอเคฟื้นแล้ว
ถือว่าพระมีประโยชน์
เออ
นี่แท้งมี
มากนะครับลิงก์มอนดีกว่าลิงก์มอนอย่าลิงก์เพื่อนกันเลยนะครับเพราะว่าอันตรายมากเลยนะครับ
เป่งเป่ง
อุ้ย
อาราบี อัลลอฮ์คาราบา
ไม้มาแล้ว
โอ้ย กระเด็น
ดึงดึงมอนไว้ให้ครับ เรามีหน้าที่ดึงและทำ damage ช่วยนะครับ อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟ
เป่งเป่ง
โอ้
มาแล้วครับ
เคาะโล่รวบ ทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองตีอากาศวะเนี่ย
<laughs> ก็เป็นทางที่ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับในใน โอ้ยกลางโล่นะครับให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัย
วี ที โอ พร้อมแล้ว
วางฮิวหน่อยวางฮิวหน่อยจ้า
เป่ง
วี ที โอ พร้อมแล้วชาร์จแล้ว
ไม่เดินมาหา
ลง
สวย
อู้สวยมาก
ทำไมพี่นัทชอบชมเฟิร์นอ่ะ
อ๋อพี่ชม damage ครับพี่ไม่ได้ชมเรา
โอ้โห
เออ เงอะ
ไปทางไหนต่อเดี๋ยวก่อน
เออ
โอ้เยอะเลยนี่ออกซ้ายออกซ้าย
บัฟเฟิร์นนี่จะดองเยอะไปไหนวะ เป่งเป่ง
เราค่อยแปลง
เดี๋ยวไปลาก
แม่ง
ไปลากมอนมาก่อน
วัดเรือใบมาเต็ม เป็นและ
เอาเลย ลง Hailstorm มาเลย
เอาพี่
ไปฟัง
เราก็สาดน้ำแข็งเข้าไปครับทำให้ศัตรูแช่แข็งไว้ เยี่ยม เฟิร์นแกวิ่งลากมาหมดเลยไหวปะ
รวบ
ต้องหมูสิต้องหมู
เดี๋ยวผม
โอ้หมูเป็นแท้ง
หมูนี่
จัดการมันอยู่ไหนเนี่ย
พี่ยังไม่เห็นหมูทำอะไรเลยอ่ะ
นะเดินโจ้อยู่ ตีอากาศ พยายามตี
มันก็ลากได้นะ
เออลากได้ก็ลากมาเยอะเดี๋ยวจะได้
skill ไม่
ตุ้มเดียว ทางนี้ก่อน
เอา ตีไม่โดน
หมูเข้าวงแหวนนี่ก่อนดิ
วิ่งไปไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยวงเนี้ยทั้งวงเลยเนี่ย ไปลากมันเลย
จัดไป
อยากได้บัฟไฟจัง
โมเป่งเป่งโอ้ยเอา
เห็นไหมพี่
โอ้
ตึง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 
เยอะจุง เดี๋ยวหมูลากแล้วต้องอยู่ในนี้หมูเข้ามาอยู่ในนี้
โอ้ย
อยู่ในเกาะ
เอาเลยครับ
ได้บัฟแล้วใช่ไหม
เกาะอยู่ตรงไหนผมมองไม่เห็น
หน่วงไว้หน่วงไว้ใครมีเวทอะไรใส่เข้าไปพวกเรา นะเออใส่เข้าไป
ลด damage ลดเกราะป้องกัน
รู้สึกว่าโดน damage รัวมากเลย
ไม่รู้ว่าตีโดนไหมถ้ากดมั่วๆมองไม่เห็นตัวตัวละครตัวเองเลย
เหมือนเห็นหมูยืนนิ่งอ่ะ
ยิงเข้าไป
โอ้ยทำอะไรเลยอ่ะหมู
หมูเป็นแท้งจริงปะวะ
พยายามตีอยู่
ยังไม่เห็นผลงานเด่นชัดเท่าไหร่นะครับ ในเกมนี้
ก็รวบให้ตลอดนะ
มีประโยชน์แค่นั้นได้ป่ะหมู
แค่สำคัญอัพสเต็ป
มันเป็น เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ
แล้วก็ตี
โหดจริงๆโหดจริงๆ โอเค
มานาหมด
หมด
มานาเกี้ยง
นั่งไหมล่ะนั่งสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจุดกองไฟให้ทุกคน
โอเคมา
ได้อบอบอุ่นกัน
มา
ไม่เป็นไรรวย
ปิ้งย่างกันหน่อย
ปิ้งย่าง
โอ้ย
บาร์บีคอนแป๊บ ไอ้ skill
ขอใกล้ๆหน่อยได้อบอุ่น
skill แขนใหญ่แม่งฮาเดี๋ยวมือแม่งใหญ่ข้าง
<laughs> ใหญ่ข้าง
<laughs>
มือบวมตุย
เดียวด้วย
ดูดูมือที่พาดบนพื้นของพี่เฟิร์น
<laughs> เป็นพวกคนบาปนะ
มันเริ่ม
<laughs>
ไม่รู้ตีพ่อตีพ่อแม่มาหรือเปล่าอันนี้มือใหญ่เลย
เออ
มันมันบวก magic attack ให้อีกหกสิบด้วยนะไม่รู้ว่าหมด
เช็ดเคร
ยืนขึ้นเลย
ก็ใหญ่ครับใหญ่ตอนที่เราไม่ได้สู้เดี๋ยวพอไปสู้มันจะหมด
ลิงก์กันอีกแล้วแล้วทีนี้ก็ไล่ไม่ได้
อ่าปี
ไม่นะ ลิง damage มาให้นี่นอนเลยนะบอกไว้ก่อน
มา
เมื่อกี้โคตรเจ็บเลยโดน
ไม่อยากจะบอกเลยพี่นัทว่ายังไม่ได้ซ่อมของตัวแดงทุกชิ้นเลยเนี่ย
โอ้โหแทง
ปาร์ตี้แท้งที่ไม่ซ่อมชุดนะครับแหม
ใช่
ไปลาก
เปลือง
แทงขี้งก
มาเลยไปลากมาลากมาสองก้อนเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เป่งเป่ง
เอามาตรงนี้เออนะ
ผมปล่อยเมาส์ไว้รอให้มันมา
จัดไป โคตรแรงอ่ะ จริงๆ
ชาร์จโคตรนานนะพี่
แล้วก็ ทับผีกันไปฮะ
ตีผีตีไปละ
ยิง snowball ไปนู่น
ระหว่างนี้ก็ใส่บาเรียให้ทุกคนก่อน
นะ เป่งเป่ง Come on man come on
เอส เอสได้สวย
Friday just Friday
จัดไป
เออละละ
นัวมากจริงๆครับ
มองไม่เห็นแต่กดมั่ว
รู้แต่ว่าทุกอย่างแข็งไปหมดทำไมถึงเดินช้าล่ะเนี่ย
โดนใหญ่
ฮิลโซโล
แอะ
เบนซ์วาง fireball ได้กี่ลูกอะ
ทำได้สองลูกครับ
สองลูกเหรอ ต้องคิดคิด combo เจ๋งๆขึ้นมามา
เหยียบไฟบอลเหรอพี่
เหยียบ fireball กิ้งทับไป
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดู
ถ้าใช้ได้นี่เฟี้ยวเลย
ติ้ว ติ้ว โอ้ยโคตรเท่ เฮ้ยตั้งตั้ง
ไม่หมูไม่ได้บัฟอยู่คนเดียว
เน้นความสวยงามเป็นหลัก
เท่
เออเนี่ยคนอื่นก็ได้บัฟกันหมดเลยบนหัวหมูไม่ได้อยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยกดผิด
เอาใช่ไหม
ทำอะไรของพี่นะฮะ
เรียกต้นไม้เป็นคนที่รักโลกนะเออปลูกต้นไม้ไว้ทุกที่
โอ้เลย
มาแล้วมึง แข็งไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
จ้วงแทงไม่ยั้งแทงไม่ยั้งแทงไม่ยั้ง
เค โอ้โหซาด้า
กด S จนปุ่มจะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคาะต้องเคาะโล่เคาะโล่
เรียงหน้ากัน
เป้งเป้ง แล้วก่อนมันจะนึกได้ว่ามันต้องเดินมาก็อีกนาน
ก็ใกล้จะถึงหน้าบอสแล้วนะครับอีกนิดนึง
พี่เฟิร์นบอกพี่เฟิร์นเดี๋ยวรี skill ที่ทุกชีวิตไว้รอเลย
ช่วยชุบให้โดนด้วยนะครับในรอบนี้
ต้องหาคนชี้เป้าอ่ะ
เธอยังคงเป็นเจ้าของสถิติชุบไม่โดน
เออต้องมีคนเอา
ในครั้งแรกเสมอ
เป็นฉุบโดนโห ระดับนี้แล้ว
โดนคนอื่นนะครับแหม
โดน
ไม่รู้ว่าที่ตัวแหลกๆนี่เราตีหรือใครตี
โอ้เต็มเลยเอาเลยทุกคน
มาแล้ว โลเป้งเป้งอือหือมา
ลากมาลากมาลากมาลากเร็วลากเร็ว
ไม่มี skill เลยวะพี่
snowball มาแล้วเอามาตรงกลางหน่อยว้า
delay หมดเลย
ไฟบอลมาแล้ว
<laughs>
อ่าไปจ้วงจ้วงไม่โดน
ลากไฟบอลได้ด้วย
เออ
โอ้โห
ทับไปเลย
แต่ไฟบอลมันไม่กี่ฮิตเอง
ทำไมมันรู้สึกเหมือนไม่โดนเลยวะเมื่อกี้ โหดจริงว่ะ
หมูทำอะไรอะหมู
โอ้ยเลือดผ้า
หมูยืนทำอะไรตรงนั้น
มาอยู่ในกอตเอาสิ
เป้งเป้ง
จริงปะเนี่ย
คนเถือกนะ
ต้นไม้ให้อีกรอบ แข็งไปก่อนทำอะไรก็ทำ
จ้วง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 ไม่ถึง
ยังไม่ถึง
หอกมันระยะมันน้อยไม่ได้เหมือนหอกสองมือระยะเยอะกว่าเซ็งมากค่ะ
ตูม
เยอะเยอะ
ไปแล้วครับ
ยะเยอะมากยะเยอะ
โอเค ถึงหน้าบอสแล้วเดี๋ยวเราพักเอามานาแป๊บหนึ่งโดยการ
นั่ง โอ้โหเหยียบเหยียบให้เท้าแตก
วางกองไฟก่อนแป๊บหนึ่ง แคมปิ้งเอาละฮะใกล้ถึงเป้าหมายของเราแล้ว
เพื่อนอย่านั่งทับกองไฟดิเหม็น
อืมนั่ง สดิ้ง
เป็นหอยปิ้งนะครับอ๋อนะอันนี้
ขน หมอยปิ้งขน
<laughs>
หอย <laughs> ฝาละสามสิบฝาละสามสิบ
เป็นการอบอุ่นร่างกาย
นี่ถ้าเป็นคนท้องเขาเรียกอยู่ไฟเขาเรียกอยู่ไฟอย่างนี้
เห็นอะไรหย่อยๆนึกว่า เห็นหย่อยๆนึกว่าปลาหมึกปิ้งปลาหมึกแห้งปิ้งไหมหย่อยๆหยิกหยิกหยิก
ลิงก์อีกแล้วนะฮะ เกลียดเกลียดอีเส้นเหลืองๆนี่มากเลยนะครับเป็นเส้นที่ทำให้เราตาย
ได้
มันเป็นการเปียร์แชร์เปียร์แชร์
เอาละครับ
มาดิ
เอาลิงก์กับแทงด้วย
อันนี้คือเล่นอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ
<laughs> ล้อมคอกหรืออะไร
ล้อมคอกกี้เราล้อมคอกงัวพี่
อุ๊ย เดินช้าจริงหลบไปดิอื้อหือ
ให้แทงนำครับ
เอาไปแทงอย่าไปลากบอสมาก่อนนะ
เป่งเป่ง
แทงอย่าเพิ่งตีบอสนะครับแทง
โดนบอสมาดัก
พยายามอยู่ยืนแข็งแล้วเนี่ย
แทงแทงเดินหนีเกาะ
ไม่ได้เดินหนีแค่ไม่รู้ว่าเกาะอยู่ตรงไหนถามว่ามองเห็นหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละ
มีความรู้สึกแข็ง ยิงเข้าไป ไอบลัส
เป่งเป่ง
เฮ้ยบอสมาปะเนี่ย
เฮ้ยบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
มา
นั่นไงมือดีจากพระนครไปดึงบอสมา
เปล่ามันสุ่มมาสุ่มเลือก
อ้าว ได้บัฟอยู่สามคน
ได้เวลาปั้นลูกบอลแล้ว
แทงลากหน่อย
พี่เอาเบสออกไปให้
แล้วทำไมออก skill ไม่ได้
จ้วงบอสจ้วงบอสแต่จ้วงไม่โดนถอยว่าบอสแม่งลอยอยู่
เราเคลียร์เบสให้ครับ เรียบร้อยเอ้าจัดการมัน
ขอเวลาชาร์จแป๊บ
เพาะโล่เป้งเอายืนบนหัวอีกโอ้ย
ต้นไม้ไม่สามารถจะทำอะไรมันได้เลยนะครับในณจุดนี้
เวอายุโอโอ
สวยตามด้วยไอบราส
แล้ว
ใกล้ตายแล้วครับ
จ้วง
เรียบร้อย
จ้วงแบบเท่ๆยังจ้วงไม่หยุด
อ้าว หมูทำอะไรอ่ะ
ไอ้กล่องใครอะกล่องใคร
หมู
อันนี้ของใคร
โอ้ย
เดี๋ยวขอเปิดดูนะครับไม่เคยได้เลยเพราะครั้งที่แล้วเกมแม่งบั๊ก
เย้ เท่
ได้ silver bar
ได้
ได้
อะไรวะเนี่ยทอล
เขา
unidentified gem
Identify gem for by monster ดี
ไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่
อุตส่าห์ใช้
Use it to upgrade your guild.
นี่เราต้องใช้สองหมื่นเลยเหรอ
อ๋ออัปเกรดกิลถ้าเรากดสองหมื่นก็คือลองรีอีกรอบนี้เผื่อจะได้การ์ด
ได้การ์ด
ไม่รีละ
กดดูดิลองดูครับเล่นๆลองกดดูครับหนึ่งสองสามอี
ไม่มีตังค์
ผมได้การ์ดมา
ได้เหมือนเดิม
ไม่ผมผมได้การ์ดมาแล้วว่าการ์ดบอสเนี่ย
ได้การ์ดบอสมาเหมือนกัน
เฮ้ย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 จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
ทำไมอ่ะ
จริงจริง Shadow Shadow Killer การ์ดเนี่ย
โอ้โหซื้อคนอื่นได้หมดเลย
เจอ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เกลการ์ด
แล้ว
เฮ้ยไม่งั้นน่ะ
ก็
เฮ้ย
ถ้าอยู่คนเดียว
พี่นัท พี่นัทพี่นัทหนึ่งแสนหนึ่งแสนซื้อไหม
ซาเดี๋ยวหมื่นเดียวเมื่อกี้อะ
หนึ่งแสนดิวดูเอลเลยดิวนะดิวหนึ่งแสน
มีการ์ดก็รัวตอนนี้ เราจะลงจนกว่าเราจะได้การ์ดเอาละครับวันนี้เราก็ลง
เอา
dungeon ให้ดูแล้วนะครับเป็นปาร์ตี้สนุกสนานกันไปเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอเลเวลเยอะกว่านี้แล้วก็จะมีพวกพ้องเยอะกว่านี้ด้วยนะครับจะหมุนเวียนกันมาเล่นให้ดูยังไงวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไป
บาย
บ๊ายบาย
ดูท่า pose ของขบวนการนี้ก่อนคนซ้ายสุดนี่เยอะเล่นใหญ่สุด
ไปเบอร์
เดี๋ยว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 เขามี
ซื้อมาแพงครับซื้อมาแพง
ไม่ได้แพงกดรัวๆไง
เออ
ขาแม่งโหดมากอะรัวแน่ๆครับไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะ ก้าวหางจะทำยังไงวะเขาแทงรัว กูต้องรัวอีกเหนื่อยกูอีกเหนื่อยกูอีกโอ้ย เรียบร้อยครับ